วันนี้ค่ะที่คุณลุงพาไปเที่ยวมีแต่สัตว์น้ำตัวโตๆทั้งนั้นเลยนะคะ
พวกเรารู้หรือเปล่าว่า สัตว์ที่เราเห็นเนี่ยหลากหลายชนิดเนี่ย มันมาเกิดแล้วก็มาโตที่ป่าชายเลน หลังจากพอโตแล้วแข็งแรงมันก็กลับลงไปท่องโลกกว้างในทะเล
เป็นยังไงเหรอครับ
ก็สัตว์โดยส่วนมากเนี่ยนะ เมื่อผสมพันธุ์กันแล้วเนี่ยตัวเมียก็จะมาวางไข่ที่ชายฝั่ง โดยอาศัยป่าชายเลนเนี่ยเป็นที่อยู่อาศัยแล้วก็เพาะเลี้ยงตัวอ่อน
อย่างนี้ป่าชายเลนก็มีความสำคัญกับสัตว์น้ำมากเลยสิคะ
ไม่ใช่เพียงแค่ความสำคัญกับสัตว์เท่านั้นนะ ป่าชายเลนยังมีความสำคัญกับทั้งพืช ทั้งสัตว์บก สัตว์น้ำ แล้วก็สัตว์อากาศที่คือนกด้วยไง ก็คือความสำคัญต่อระบบนิเวศวิทยาเลย
ที่สำคัญนะป่าชายเลนเนี่ยยังเปรียบเสมือนกับกำแพงธรรมชาติด้วยนะ เพราะว่าช่วยลดความแรงของคลื่นที่จะมากัดเซาะชายฝั่งของเราไม่ให้มันพังทลายไปมาก รวมถึงลดความเร็วของลมแรงด้วยแหละ เวลาพายุเข้ามาก็จะได้ไม่ทำความเสียหายกับบ้านเรือนที่อยู่บริเวณนั้น
ป่าชายเลนมีความสำคัญอย่างนี้ทำไมคนถึงไม่รักษาล่ะครับ ทางด้านนู้นเขาเห็นป่าชายเลนมีขยะเต็มไปหมดเลยครับ
ถ้าพวกสัตว์มันมากินขยะกันหมดมันก็ตายกันสิคะ
อืมใช่แล้วจ้ะแต่ว่าโชคดีนะที่มีทั้งหน่วยงานภาครัฐแล้วก็เอกชนที่ให้ความร่วมมือกันนะในการดูแลรักษาป่าชายเลนในการจัดตั้งโครงการชาวปากน้ำปราณร่วมใจพักรักน้ำถวายแม่ของแผ่นดินโดยได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานกว่า 20 แห่งเลยทั้งอบตเทศบาลทหารตำรวจโรงเรียนสถานีอนามัยโรงแรมธุรกิจการประมงบริษัทปตทจำกัดมหาชนชมรมและกลุ่มอนุรักษ์ต่างๆ รวมถึงชาวบ้านที่ช่วยกันเก็บขยะบริเวณปากน้ำปราณรวมถึงพื้นที่ที่ใกล้เคียงกับอำเภอปราณบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ด้วยล่ะ
ภูเขาเคยไปครับ ที่นั่นมีแหล่งท่องเที่ยวสวยๆหลายแห่งและมีคนเยอะแยะเลยครับ
พอมีนักท่องเที่ยวเยอะขยะก็แยะตามไปด้วย
แล้วจะเก็บขยะหมดหรือเปล่าครับ
ภูเขาตั้งคำถามดี แต่ถึงแม้ว่าเราจะเก็บขยะได้ไม่หมด การเริ่มต้นในการที่ทำให้ผู้คนเก็บขยะ มันเป็นการกระตุ้นจิตสำนึก ที่ทำให้เราเห็นว่าขยะเนี่ยมันมีปัญหา เราจะได้ช่วยกันดูแลทรัพยากรธรรมชาติให้มันอยู่อย่างยั่งยืนต่อไปในอนาคตไงนะ
น นอกจากการเก็บขยะแล้วเนี่ยทางปตท.ก็ได้จัดศูนย์เรียนรู้ระบบนิเวศวิทยาป่าชายเลนสิรินาถราชินี เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ระบบนิเวศวิทยา แล้วก็ให้ความรู้เกี่ยวกับวิถีชีวิตของชุมชนชาวปราณบุรี รวมถึงตำนานการพลิกฟื้นป่าชายเลนปราณบุรีด้วยนะ
ต้นน้ำเคยไปค่ะ ที่นั่นมีโซนเรียนรู้ โดยใช้เทคนิคพิเศษไม่เหมือนใคร และยังมีเส้นทางศึกษาธรรมชาติป่าชายเลนที่ร่มรื่นภายใต้ต้นโกงกางนับหมื่นต้นค่ะ
แต่ไปที่นั่นที่เดียวได้เที่ยวอย่างเพลินใจและ ได้เรียนรู้เกี่ยวกับระบบนิเวศป่าชายเลนและการอนุรักษ์อีกด้วยนะ
โอ้ฟังพวกเราพูดแล้ว ลุงชักอยากไปอีกแล้วล่ะสิที่นั่น
งั้นอาทิตย์หน้าเราไปกันเถอะครับ
อ้าวได้สิไปก็ไป
เย
เย้้
สนับสนุนของรางวัลโดย C1 Kiddy Book
ร่วมสร้างนักสำรวจโดย บริษัทปตท.จำกัดมหาชน บริษัทบุญรอดบริวเวอรี่จำกัด กลุ่มบริษัทแหลมทองสหการ